การเมืองไทยมักถูกกล่าวขานว่าเป็นดินแดนพิศวงที่ประวัติศาสตร์ชอบฉายซ้ำในรูปแบบที่ลึกซึ้งและน่าขนลุกยิ่งกว่าเดิมเสมอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลที่มีพรรคภูมิใจไทยเป็นแกนนำกำลังเผชิญกับบททดสอบที่สะท้อนภาพอดีตอย่างประหลาด โดยเฉพาะการโคจรมาพบกันระหว่างเนวินชิดชอบ ครูใหญ่แห่งค่ายสีน้ำเงิน กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ประธานที่ปรึกษาพรรคกล้าธรรม ทั้งคู่ต่างมี ดี เอ็น เอ ของนักบริหารจัดการอำนาจที่เติบโตจากวัฒนธรรมกลุ่มการเมืองแบบเดียวกัน เน้นการสร้างแรงสั่นสะเทือนผ่านการหักเหลี่ยม เฉือนคม และใช้เครือข่ายลึกซึ้ง หากย้อนไปที่ต้นกำเนิดของกลุ่มการเมืองที่มีเขี้ยวเล็บที่สุดกลุ่มหนึ่งในประวัติศาสตร์ร่วมสมัย ชื่อกลุ่ม สิบหก ย่อมถูกจารึกไว้ด้วยตัวอักษรสีเลือด และคราบน้ำตาของรัฐบาลหลายชุด กลุ่มนี้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หลังการเลือกตั้งที่พาประเทศพ้นจากเงาของคณะรักษาความสงบเรียบร้อย ประกอบด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรุ่นใหม่ไฟแรงจากพรรคชาติไทยและชาติพัฒนา โดยสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ เป็นหัวหน้ากลุ่มคนแรก แต่ไอคอนที่คนจดจำได้ชัดที่สุดคือหนุ่มบุรีรัมย์ชื่อเนวินชิดชอบ ขุนพลฉะเชิงเทราอย่างสุชาติตันเจริญ และวราเทพรัตนากร ผู้ทำหน้าที่ขุนพลฝ่ายบุญขุดข้อมูลและจัดทำหลักฐาน สมาชิกกลุ่ม สิบหก ไม่ได้รวมตัวด้วยอุดมการณ์อันสูงส่ง แต่เพื่อการบริหารจัดการอำนาจและเข้าถึงทรัพยากรรัฐ พวกเขากระจายตัวอยู่ในพรรคขนาดใหญ่และขนาดกลาง การทำงานโดดเด่นด้วยสไตล์การเมืองกองโจร ใช้ข้อมูลเชิงลึกจากเครือข่ายข้าราชการและนักธุรกิจ มาทำการเปิดแผลหรือโจมตีจุดอ่อนรัฐบาล รัฐมนตรีในยุคนั้นหลายคนต้องนอนไม่หลับ หากชื่อติดบัญชีหนังหมาของกลุ่มนี้ ผลงานชิ้นโบแดงที่สร้างแรงสั่นสะเทือนจนรัฐบาลล้มพับ คือการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชวนหลีกภัยสมัยแรกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด กลุ่ม สิบหก ภายใต้การนำของเนวินและสุชาติ ขุดคุ้ยข้อมูลการออกเอกสารสิทธิที่ดินปฏิรูปเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก สี่ศูนย์หนึ่ง ในจังหวัดภูเก็ต พื้นที่ทองคำชั้นนำข้อมูลที่นำมาแฉคือความย้อนแย้งที่ที่ดินสำหรับเกษตรกรยากไร้ กลับถูกจัดสรรให้เศรษฐีหมื่นล้าน และญาติมิตรนักการเมืองพรรคประชาธิปัตย์ การอภิปรายดุเดือดจนพรรคพลังธรรมซึ่งเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ทนกระแสสังคมไม่ไหวและงดออกเสียง แรงบีบจากกลุ่ม สิบหก หนักหน่วงจนชวนหลีกภัยประกาศยุบสภาวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อนลงมติไม่กี่นาที นี่คือจุดสูงสุดของอิทธิพลที่พิสูจน์ว่ากลุ่มเล็กแต่มีข้อมูลแม่นยำและเดินหมากเหนือชั้น สามารถล้มยักษ์ประชาธิปัตย์ได้จริง หลังโค่นรัฐบาลชวนหนึ่งสำเร็จ กลุ่ม สิบหก ก้าวสู่สถานะผู้ถือหุ้นใหญ่ในรัฐบาลบรรหารศิลปาชา ปี สองพันห้า ร้อยสามสิบแปด การรวมตัวของสสรุ่นใหม่บ้านใหญ่ทำให้มีอำนาจต่อรองสูง บรรหารยอมปูนบำเหน็จด้วยเก้าอี้รัฐมนตรีเกรด A และ B เพื่อรักษาเสถียรภาพ ในคณะรัฐมนตรีบรรหาร สมาชิกกลุ่ม สิบหก ได้รับตำแหน่งสำคัญ เนวินชิดชอบนั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง สุชาติตันเจริญ นั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย มทสอง และไพโรจน์สุวรรณชวี นั่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ พาณิชย์สอง แต่การเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของกลุ่ม สิบหก ไม่ใช่การอยู่อย่างสงบ พวกเขาใช้ฐานะกลุ่มการเมืองซ้อนพรรคเดินเกมเขย่ารัฐบาลจากภายในเพื่อขยายอำนาจ รัฐบาลบรรหารต้องเผชิญคำสาปรัฐบาลผสม การต่อรองตำแหน่งและผลประโยชน์ไม่สิ้นสุด กลุ่ม สิบหก ใช้ข้อมูลเชิงลึกเป็นเครื่องมือกดดันนายกรัฐมนตรี หากไม่ได้ดั่งใจ แรงสั่นสะเทือนจะถูกส่งออกผ่านท่าทีในสภาทันที ทำให้รัฐบาลที่รวมบ้านใหญ่ไว้ด้วยกัน สั่นคลอนตั้งแต่เดือนแรก ทว่าอำนาจมักมาพร้อมดาบสองคม ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กลุ่ม สิบหก ถูกฝ่ายค้านประชาธิปัตย์เอาคืน ด้วยการอภิปรายไม่ไว้วางใจกรณีธนาคารกรุงเทพพาณิชการ หรือ บี บี ซี ข้อกล่าวหาแหลมคมคือนักการเมืองกลุ่ม สิบหก ใช้ความสัมพันธ์กับราเกศศักเสนะที่ปรึกษาธนาคาร กู้ยืมเงินมหาศาล โดยใช้ที่ดินประเมินราคาเกินจริง หรือไม่มีเอกสารสิทธิเป็นหลักประกัน นำไปใช้ในกิจการเมืองและธุรกิจส่วนตัว วิกฤต บี บี ซี ไม่เพียงทำลายชื่อเสียงกลุ่ม สิบหก แต่ยังเป็นชนวนให้ระบบเศรษฐกิจสั่นคลอน ประชาชนแห่ถอนเงิน จนธนาคารล้มลามไปถึงการปิดสถาบันการเงิน และกลายเป็นปฐมบทวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สมาชิกหลายคนเผชิญคดีความและแรงกดดันทางสังคมหนักหน่วง บางคนต้องลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรี หากกลุ่ม สิบหก คือโรงเรียนเตรียมการเมือง เนวินชิดชอบคือศิษย์เอกที่เก่งที่สุด และปรับตัวได้เร็วที่สุด หลังวิกฤต เขาไม่ได้หายไปจากวงการอำนาจ แต่กลับไปสร้างฐานที่มั่นในบุรีรัมย์ให้แข็งแกร่ง แล้วย้ายเข้าสู่พรรคไทยรักไทยของทักษิณชินวัตร กลายเป็นขุนพลคู่ใจที่ทำงานได้ทุกอย่าง ตั้งแต่บริหารมวลชนไปจนถึงดีลอำนาจในสภา แต่การเมืองไม่มีเพื่อนแท้ถาวร ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนวินสร้างประวัติศาสตร์ด้วยวาทะ มันจบแล้วครับนาย ก่อนหันหลังจากพรรคพลังประชาชน นำสสกลุ่มเพื่อนเนวินไปโหวตให้อภิสิทธิ์เวชชาวี เป็นนายกรัฐมนตรี การเปลี่ยนขั้วครั้งนั้นคือกำเนิดพรรคภูมิใจไทย ที่เนวินวางโครงสร้างให้เป็นพรรคอุปถัมภ์บ้านใหญ่ ผสมการจัดการใหม่ แม้ต่อมาเขาจะประกาศยุติบทบาททางการเมือง เพื่อไปดูแลทีมฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แต่ในฐานะครูใหญ่ เขายังคุมบังเหียนยุทธศาสตร์พรรคภูมิใจไทยมาโดยตลอด เมื่อมองไปที่ร้อยเอกธรรมนัสในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า หลายคนอดไม่ได้ที่จะซ้อนภาพเขาเข้ากับเนวินในอดีต ธรรมนัสเริ่มต้นเส้นทางด้วยสไตล์ใกล้เคียงกัน คือความเป็นผู้กว้างขวางที่มีเครือข่ายทั้งในกองทัพ ธุรกิจ และนักการเมืองท้องถิ่น เขาเคยเป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลที่แล้ว มีฐานเสียงแน่นในภาคเหนือและภาคอีสานตอนล่าง ผ่านการเมืองแบบกลุ่มที่เน้นความจงรักภักดี และการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์แบบตรงไปตรงมา วันนี้พรรคกล้าธรรมภายใต้การนำของเขาและไผ่ลิก มีที่นั่ง ห้าสิบแปด ที่นั่ง กำลังเป็นตัวแปรสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล เนวินและภูมิใจไทยจึงตกอยู่ในสภาวะผีเห็นผี การพิจารณาว่าจะดึงธรรมนัสและกล้าธรรมเข้ามาร่วมรัฐบาลหรือไม่ ถ้าดึงเข้ามาก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง เหมือนกลุ่ม สิบหก เคยเขย่ารัฐบาลจากข้างใน ถ้าไล่ออกเป็นฝ่ายค้านก็เท่ากับปล่อยเสือเข้าป่า ให้ฝ่ายที่รู้จุดอ่อนดีที่สุดเปิดแผลจากภายนอก ธรรมนัสกับไผ่ลิกออกมาประกาศว่าไม่มีเงื่อนไข แต่ในวงการการเมืองไทยคำว่าไม่มีเงื่อนไข มักแฝงความหมายที่ยังพูดไม่ได้เสมอ ทั้งเนวินและธรรมนัสต่างมีเครือข่ายที่ซ้อนทับกันในหลายมิติ ทั้งข้าราชการทหาร นักธุรกิจท้องถิ่น และข้อมูลลับที่สามารถพลิกเกมได้ในชั่วข้ามคืน การเมืองกลุ่มเล็กแต่แข็งแรงแบบนี้ คือคำสาปของรัฐบาลผสมไทยมาตลอด สามสิบ กว่าปี ไม่ว่ายุคไหน กลุ่มที่มีสมาชิกไม่กี่สิบคน แต่มีเขี้ยวเล็บสามารถกำหนดชะตาหรือล้มยักษ์ได้ทั้งนั้น เพราะการเมืองไทยไม่ใช่การแข่งขันด้วยอุดมการณ์แต่เป็นการต่อสู้ด้วยเครือข่าย ข้อมูล และการต่อรองอำนาจล้วนๆ การเมืองไทยจึงวนลูปอยู่ในวงจรเดียวกัน วันนี้ครูใหญ่ผู้เคยเป็นผู้โจมตี กลายเป็นผู้ถูกโจมตี ต้องเผชิญเงาสะท้อนตัวเองในรูปแบบผู้กองที่เล่นเกมแบบเดียวกันทุกกระบวนท่า ไม่ว่าจะเลือกเชิญหรือไม่เชิญ ทางไหนก็เลี้ยงทั้งคู่ รัฐบาลผสมชุดใหม่ของภูมิใจไทย จึงอาจเต็มไปด้วยความระแวงแฝงตั้งแต่วันแรก และประวัติศาสตร์ก็ยังคงฉายซ้ำ ไม่เคยลืม และบ่อยครั้งที่มันซ้ำรอยอย่างลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมเสมอ กลุ่มการเมืองแบบนี้ยังคงเป็นตัวแปรที่ทำให้รัฐบาลไทยไม่ค่อยอยู่ยาว เพราะในดินแดนพิศวงแห่งนี้ ผีเก่ามักกลับมาในร่างใหม่ และครั้งนี้คือเกมผีเห็นผี ที่ทั้งสองฝ่ายต่างรู้กันดีว่าอีกฝ่ายเล่นอะไรได้บ้าง การต่อสู้ในสนามนี้จึงไม่ใช่แค่การหาเสียงหรือจัดตั้งรัฐบาล แต่เป็นการต่อกรกับเงาอดีตที่หลอกหลอนตัวเองอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้